สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู All New Isuzu D-Max Cab 4 เกรด S ครับ แต่งซิ่งกันอีกคันครับ คันนี้จอดบนโชว์รูมครับ เป็นสีเทานะครับ เมทัลลิก เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ด้านหน้าของเกรด S ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ คันนี้ยังไม่แต่งเสริมอะไรมากครับ มีล้อกับแม็ก ที่ใช้แต่งเสริมนะครับ เกรด S ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าสีเทาด้านนะครับ ส่วนโลโก้ ISUZU ด้านหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่งแม็ก พร้อมเลยครับ มาดูซีรีส์ยางด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ลายแม็กเป็นของเวลนะครับ ดุมแม็กก็จะสีแดงนะครับดรัมเบรกแดงครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 245 45 ZR18 นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเกรด S ก็จะไม่ติดกับกระจกมองข้างนะครับ แยกลงมาด้านล่าง โลโก้ cab 4ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ส่วนมือจับประตูรถก็จะเป็นสีเทาด้านครับ ไปดูซีรีส์ยางด้านหลังกันครับ แม็ก ด้านหลังครับ ยางขอบเตี้ยนะครับ ซีรีส์ยางด้านหลังอยู่ที่ 275 40 ZR18 นะครับ เป็นยางขอบเตี้ยครับ ส่วน ยางซิ่งนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟท้ายของเกรด S นะครับ เบาจับ ประตูท้ายหรือท้ายกระบะก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ เกรดนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ เป็นเกรด standard นะครับ เป็นเกรดธรรมดาตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นเกรดที่นิยมนำมาแต่งซิ่งกันนะครับ และคันนี้ก็เป็นอีกคันนึงครับ แต่งซิ่ง จัดทรงได้สวยหล่อๆกันเลยครับ คันนี้ จาก ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมด้านข้างกันครับ ส่งด้านข้างครับ มุม 45 องศากันอีกรอบครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหน ออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ